สวัสดียามเย็นครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันที่สาม สำหรับการปรับปรุงคอกนะครับสำหรับการปรับปรุงคอก ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับยังไม่วันนี้เทปูนเสร็จนะเทปูนเสร็จเรียบร้อย นี่ตรงนี้เป็นทางเข้าครับ ตรงนี้เป็นประตูเดี๋ยวเราไป ยืนดูข้างในเนาะ วันนี้เทปูนเสร็จ พรุ่งนี้จะจะก่ออิฐนะครับ ส่วน ทางนี้ก็จะก่ออิฐขึ้นมาแค่สองก้อนเพื่อกัน กันไม่ให้ ขี้ออกอะไรต่างๆนะครับ กันไว้ เนี่ยก่อขึ้นมาก่อฉาบนะครับก่อฉาบ อ่านี่เลยครับ เดี๋ยวมาดูประตูกันตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมี นี่จะยืนกินจะยืนอยู่ได้ตรงนี้หนึ่งตัว นะ ประตูออกทางนี้สองเมตรนะครับความกว้างประตูสองเมตร ประตูมีด้านโน้นด้วยนะครับด้านโน้นสองเมตร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ ปูด้วยผ้าใบตัวนี้นะครับ ผ้าใบ ปูผ้าใบ ลงไป ลองยืดผ้าใบดิ จะใช้ผ้าใบตัวนี้ครับปู อืมอันนี้มันผ้าใบเก่า โอเค ตอนนี้แห้งแล้วนะครับพื้นหน้าแห้งแล้วแต่ก็ยังไม่แห้งดีร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่า คืนนี้คืนนึงก็แห้งหมดแล้วครับ โน่นไป ตรงนี้เราจะจะอยู่ได้สองตัวนะครับช่องหนึ่ง หลวมๆนะครับอยู่หลวมๆไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้คับแคบ ก็จะอยู่มุมละตัว ส่วนอาหารการกินก็ เดี๋ยว พิจารณาดูอีกทีนึงว่าจะห้อยฟาง นะครับห้อยฟางตรงกลาง ระหว่างสองตัวนะครับห้อยฟาง ห้อยฟางที่ลอดอ่า นี่เลยครับ วันนี้สรุปนะครับพี่น้องสรุป ใช้ปูนไปทั้งหมดยี่สิบสามคิวครับ คิวละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สี่หมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่หมื่นสี่พันสองร้อย กว่าบาท ก็ค่อนข้างจะ เปลืองปูนหน่อยนะครับเพราะว่าการปรับพื้นที่ เราปรับไม่ได้ ไม่ได้ส่วนเท่าไหร่นะครับไม่ได้ไม่ได้คุณภาพที่ดีเท่าไหร่ อ่านี่ครับไป ส่วนทางด้านโน้นก็เป็น และที่ตากนะครับที่ตากแล้วก็ประตูทางเข้าประตูทางเข้าประตูนี้ใหญ่หน่อยนะครับสองเมตรครึ่ง นะแถบนี้ผมทำประตูทางเข้าใหญ่นิดนึง สองเมตรครึ่งประตูทั้งหมดมีสาม สามประตูนะครับ สามประตูเนื่องจากเรา ก็ประตูเราจะต้องมีเปิดอย่างนี้นะครับจะไม่มีประตู จะใช้ลวดขึง จะใช้ลวดขึงเข้าไว้เพื่อเวลาฉุกเฉิน ฉุกเฉินนี่ควายวิ่งหนีได้นะครับควายวิ่งหนีได้เวลาขับชนกัน ด้านนี้จะเชื่อมเหล็กหมดเลยนะครับเอเหล็กยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวก่อ ก่อฉาบ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมีงานเชื่อมเหล็ก เราจะเชื่อมเหล็กปิดหมดเลยครับพี่น้องจะใช้เป็นเหล็กซิงค์นะครับจะใช้เป็นเหล็กแป๊บซิงค์ เชื่อมเหล็กปิดไม่ให้ไม่ให้ออกไปได้ นี่ครับด้านนี้ ก่ออิฐขึ้นมาสองก้อนนะครับแล้วก็จะมีเหล็กวิ่งเส้น วิ่งยาวสองเส้นนะครับล่างบน แค่นั้นส่วนข้างบนก็จะมีเหล็กยึด เดี๋ยวงานเหล็กเสร็จ ค่อยอัปเดตอีกทีหมายถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมสามารถขึ้นเดินบนพื้นได้แล้วนะครับ แต่ก็ หน้าหน้าก็ยังลื่นๆอยู่นะ หน้ายังลื่นๆอยู่ โน่นเลยครับ ทีนี้เจ้าชาญก็จะเก็บ ขี้ควายจากในนี้ไปครับ เก็บขี้ควายจากเข็นรถจากในนี้ไป เอาไปดั้มที่ลานตากนั่นเลยครับลานตากกว้างนะครับสิบห้าเมตร สรุปแล้วลานตากสิบห้าเมตรกว่านะครับมันเพิ่มเพิ่ม เพิ่มพื้นที่ไปอีก <laughs> เอ่อ เดี๋ยวนะสิบสี่ สิบหกเมตรครับลานตากเป็นสิบหกเมตรกว้างเจ็ด กว้างเจ็ดนะครับสาเหตุที่ทำให้เปลืองปูนถึงยี่สิบสามคิวเพราะเรา เราเพิ่มนะครับเราเพิ่ม เพิ่มพื้นที่ ข้างหน้าเราก็เพิ่มขึ้นอีกครับ เอ่อเพิ่มขึ้นอีกตามความเหมาะสมเพิ่มข้างหน้าอีกยี่สิบห้าเซน ยาวตลอดแนวสาอ่าสิบห้าเมตรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยต่อไปก็จะยืนกินตรงนี้ปกติที่เดิม นะรางอาหาร ก็มาตรฐานแล้วพี่น้องตอนนี้ถือว่ามาตรฐานทุกอย่างแล้ว อ่าแป๊บเหล็กอะไรต่างๆก็จะจะโดนเข้ามา จัดเข้าจัดการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ทางเข้าทางออกนะครับ ดีว่าผมมีเหล็กเก่าอยู่เยอะนะครับผมสะสมเหล็กไว้ ก็ประหยัดไปได้อีกหลายตังค์นะพี่น้องเดี๋ยวนี้แป๊บซิงค์นิ้วครึ่ง เส้นหนึ่งห้าร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วนะครับ ถ้าเป็นแป๊บซิงค์นะ แป๊บประปาเนี่ยราคาไม่ธรรมดาเลยนะครับเส้นละห้าร้อยกว่า เนี่ยถ้าหมดนี่ก็ใช้หลายเส้นเลยนะครับหมดนี่ใช้หลายเส้น เดี๋ยวก็ยังต้องมีซื้อครับ เพราะว่าตอนนี้ผมจะเก็บเหล็กเก่าใช้ให้หมด แล้ว ขาดเหลือก็ต้องซื้อเข้าอีกประมาณสักสองสามเส้นแล้วแต่ ยังยังต้องดูก่อนว่าเรามีเหล็ก อยู่เยอะนะครับ ผมมีเหล็กที่สะสมเอาไว้ อยู่ตรงโน้นตรงนี้ที่บ้านบ้างที่คอกควายบ้าง เดี๋ยวต้องค่อยเก็บเก็บเข้ามาครับ เนี่ยครับพี่น้อง การทำอะไรก็ต้องมีการวางแผนนะ นี่ขนาดวางแผนดีแล้ว แต่ของผมมันมันเพิ่มผมเพิ่มเองนะครับ ผมเพิ่มเอง พอเพิ่มปุ๊บเนี่ยพอเพิ่มพื้นที่ปุ๊บมันก็ต้องใช้ปูนเยอะขึ้น นะครับ แล้วมันจะมีโน่นทางโน้นยังมีปูนอีกเป็นสิบลูกอิฐบล็อกอีกสี่ร้อยก้อน ทรายทรายฉาบทรายก่ออีกอย่างละคิว นะเราต้องมาใช้ก่อใช้ฉาบพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เราตั้งรอไว้ก่อนพรุ่งนี้ก็จะเป็น ก่อช่วงเช้าฉาบช่วงบ่ายไม่แน่นะครับ มันพื้นที่แค่ สี่สิบตารางเมตรนะครับสี่สิบตารางเมตร ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ทีนี้ก็สบายแล้วครับพี่น้องของผมจะเป็นลักษณะ หันหลังผูกผูกฝั่งนี้นะครับคอกควายเนี่ยที่เห็นเป็น แป๊บเชื่อมเชื่อมไว้เนี่ยเป็นที่ยืนของควายนะ เป็นที่มัดควาย แล้วฝั่งนี้ก็จะมัดด้วยมันก็จะกว้างนะครับ กว้างทั้งหมดหกเมตร ห้าสิบนะครับ ใช่ไหมหนอ อ่าประมาณหกเมตรห้า หกเมตรห้าสิบ หรือหกเมตรเนี่ยครับเนี่ยความกว้างมันก็ควายก็จะไม่ไม่เบียดกันไม่ชนกันครับไม่อึดอัดท้ายก็จะไม่ชนกันก็จะนอนที่ใครที่มันที่นอนนี่ผมจะปูเป็นแผ่นยางหมดเลยนะครับจะจะใช้แผ่นยางตัวนี้ปูหมดเลย ผมมีแผ่นยางเยอะนะผมเก็บเอาไว้เมื่อก่อนนี้ผมซื้อ ผมเป็นพ่อค้าของเก่าเนาะ ผมซื้อมาไว้ทีนึงก็หลายร้อยหลายเป็นพันตัน แต่ผมอันนี้ผมคัดเอามาเก็บเอามาไว้ใช้เฉยๆครับปูคอกควาย ปูอยู่เยอะนะผมมีตอนนี้ก็พอใช้ครับพอแค่ ในคอกนี้ใช้อย่างเหลือเฟือเลย เนี่ยก็มีตัดแผ่นละสองเมตรไว้ด้วยนะครับ มีตัดแผ่นละสองเมตรเอาไว้เพื่อปูช่องแคบๆนะเดี๋ยวก็จะให้เจ้าชาญตัด ไว้สักสิบแผ่นเพื่อ สิบหรือยี่สิบแผ่นนะครับ เออเพื่อจะเอาไว้ปู ช่องแคบๆปากทางเข้าอะไรแบบนี้ครับ เนี่ยปากทางสองเมตร ถ้าใช้แผ่นยางตัวนี้จะดีครับมันจะทำให้เข่าเขาไม่สึกไม่ด้าน ถ้าเราให้เขานอนกับปูนพื้นปูนอย่างนี้นะครับ ขนจะร่วงหมดเลยแล้วเข่าจะด้านแล้วจะกระแทกน้ำหนักควายเยอะนะครับน้ำหนักควายมันเยอะเรา ต้อง save ตัวด้วยน้ำหนักเขาเป็นตัน เวลาเขานอนทิ้งเขาจะกระแทก แทกแทกกับพื้น เวลาเขาคุกเข่าลงนอนนะครับเขาจะลงน้ำหนักปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ทีนี้พี่น้องจะต้อง save ด้วยการใช้แผ่น แผ่นยางปู แล้วก็ การเก็บขี้พี่น้องจะต้องเก็บให้เหลือไว้ด้วยนะครับ อย่าเก็บหมดนะ เนี่ยจะต้องให้เหลือแบบนี้ครับ ไม่ใช่สนับสนุนให้พี่น้องสกปรกนะครับ แต่มันเป็นการช่วย save นะครับ เนี่ย เราเก็บสัก แต่อย่างนี้ปล่อยอย่างนี้หนาไปนะหนาไป เราเก็บ เว้นไว้สักบางส่วนนะครับ เว้นไว้บางส่วนให้เขาได้นอนได้ได้คุกเข่าลงไม่เจ็บไม่เจ็บเข่านะครับ นะเดี๋ยวว่างๆให้ควายเข้าเต็มระบบพรุ่งนี้ควายเข้านอนแล้ว ผม ค่อยอัปเดตให้น้องพี่น้องดูว่า ผมจะปล่อยทิ้งเอาไว้บางส่วนในคอก จะไม่ได้เก็บเอาไปตากหมดนะครับจะไม่ได้เก็บเอาไปตากหมด ก็จะต้องมี อยู่บ้างบนบนแผ่นยางนะครับ แต่แผ่นยางนี่สำคัญครับ จะต้องมีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะใช้ขี้อย่างเดียวได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ขี้ทั้งคอกนะ ควายจะเป็นสัตว์ที่ขี้จุดใดจุดหนึ่ง ควายไม่ขี้ทั่วไปไม่เหมือนวัวนะครับ วัวนี่ขี้ใส่รางบ้างขี้ไปทั่ว แต่ควายนี้เขาจะขี้เป็นจุดเป็นกองที่เขาเคยขี้ ตรงไหนที่มีกลิ่นเยี่ยวเขาก็จะอยู่ตรงนั้น นะก็จะขี้ตรงนั้น เนี่ยบางทีเนี่ยเราเอาขี้เขาไปตากข้างนอกเนี่ยเขาเดินมาเขาได้กลิ่นเขาก็ขี้ลง ในในกองขี้เดิม ในกองขี้ที่เราตากเลยนะครับ นะต่อไปเจ้าชาญเจ้าชาญยิ้มใหญ่เลยนะเจ้าชาญบอกสบายแล้วผมไม่ต้องมาตากแบบนี้นะตากบนผ้าใบนะครับ เมื่อก่อนนี้ ผมให้ชาญตากบนผ้าใบนะครับผ้าใบที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าผมจะเอามาปูพื้นคอกนะฮะ ผมมาปูถนนไว้ แล้วก็ให้เขาให้ชาญ ตากนะครับ ตากขี้บนบนผ้าใบเนี่ยครับ เนี่ยเนาะ ตากตอนนี้ไม่มีละพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มตากลานใหม่แล้วพี่น้องครับ <laughs> พรุ่งนี้นี่จะเริ่มตากลานใหม่นู่นครับหนึ่งร้อยกว่าตารางเมตรไปสบาย นะครับ อัปเดตให้พี่น้องดูเดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ เชื่อมเหล็กอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ งานเหล็กงานก่อฉาบเรียบร้อย งานเชื่อมก็จะอัปเดตให้พี่น้องดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ